ซึ่งคลิปนี้นะครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านที่กำลังชมคลิปนี้แบบไลฟ์สดแล้วก็รวมถึงผู้ชมที่รับชมย้อนหลังอยู่นะครับคลิปนี้เรามาทำการเอ่อ delay ใช้ได้นะเนี่ย เล่นกิจกรรมตีบวกโทเค็นนะครับในส่วนของ CABAL M ซึ่งแน่นอนครับคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนคอนเทนต์โดยพี่ตูนนะครับ โดยที่ อ่ะผมขอซื้อไว้ที่สิบชิ้นแล้วกันเนาะโดยที่พี่ตูนเนี่ยให้จะบอกว่าให้เงื่อนไขมาก็ไม่เชิงแต่ว่า ใช้คำว่าอะไรดีคือคือผมอะไม่แน่ใจว่าพี่ตูนอยากได้ประมาณกี่ชิ้นนะครับแต่ว่าเอ่อ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe ด้วยนะครับแต่ว่าเราจะทำการตี ตัวโทเค็นนี่แหละนะครับ <laughs> ก็คือไม่รู้จะอธิบายยังไงดีแต่ว่าเราจะตีตัวโทเค็นตัวนี้กันนะครับซึ่งมัน ยากกว่ารอบที่แล้วต้องใช้คำนี้เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเวลาตีบวกเนี่ย มันมันมี rate แล้วไอเทมมันไม่หายแต่กิจกรรมโทเค็นเนี่ยมันจะมีข้อควรระวังคือโทเค็นโทเค็นโทเค็นมันจะหายถ้าตีแตก feeling ประมาณนั้นนะครับโดยที่พี่ตูนมีหินเคลือบให้แล้วก็มีหิน enchant ให้นะครับแต่ว่า นั่นแหละเดี๋ยวเราจะใช้กันเฉพาะตอนเลเวลสูงๆเท่านั้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ายินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์แล้วก็ กดไลค์ก่อนนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจตัวผมเองนะครับแล้วก็เป็นการขอบคุณพี่ตูนไปในตัวนะครับแล้วก็รวมถึง กดคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ อันนี้สรุปผลให้นะครับในตอนที่เผื่อใครไม่ได้ดูคลิปแบบไลฟ์สดนะ ถ้าใครอยากดูช่วงเวลา moment ของการตีแบบเต็มๆก็มาดูได้ที่คลิปย้อนหลังใต้ใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแปะเป็นตัววิดีโอไว้ให้ซึ่งสรุปผลก่อนนะครับ เราใช้เงินไปเนี่ยโดยที่ประมาณนะประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม นะครับซึ่ง หนึ่งพัน เอ็ม เนี่ยรวมหินแดงไปละเบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณนั้น หนึ่งพัน เอ็ม ส่วนหินขาวเนี่ยเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าพัน เม็ดจริงๆไม่ถึงแต่ประมาณนั้นนะครับก็เหลืออยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย ก็ใช้หินขาวไปก็ตีเป็นเลขกลมๆก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เม็ดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เม็ดของหินขาวกับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเอ้ยเงิน หนึ่งพัน เอ็ม นะครับแต่จริงๆเพิ่งนึกออกเมื่อกี้ ตอน ตอนที่ตีบวกเสร็จนะครับว่าเราใช้หิน superior ไปเยอะมากนะครับหิน superior ที่ใช้ไปเนี่ยน่าจะเหยียบประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เม็ดได้เลยนะครับแล้วก็หิน enchant ด้วยกันแตกประมาณ สามถึงสี่ อันนะครับที่ใช้ไปนะเบ็ดเสร็จแล้วนะครับได้ในส่วนของณตอนนี้นะอัปเกรดโทเค็นบวกสิบห้าเนี่ยได้มาสามชิ้นนะครับแล้วก็ Chaos แปดส่วนกล่องกำไรเนี่ยได้อีกมาสามชิ้นเหมือนกันนะครับ อันนี้ประมาณนี้ใช้ทุนไปอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ก็เพลินดีนะครับสำหรับคนที่รับชมคลิปนี้ย้อนหลังก็อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ที่ สรุปผลไม่ไม่รู้ว่าเต็มคลิปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าประมาณนี้นะครับส่วนคนที่ดูแบบไลฟ์สด ก็ ต่อไหมไม่รู้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวรอดูกันก่อน สิบห้า ชิ้นนะต้องบอกก่อนว่าซื้อโทเค็นมาทั้งหมดสิบห้าชิ้นนะครับได้มาสามชิ้น นะครับจริงๆได้สิบสาม สิบสี่เยอะมากนะแต่ว่านั่นแหละสรุปผลออกมาเหลือได้แค่ได้สามชิ้นในสามชิ้นนะครับเป็นบวกสิบห้านะครับผมประมาณนี้ เฮ้ย <laughs> พี่ตูน พี่ตูน เราเราปิดโปรเจกต์ไว้ <laughs> มันไหลจริง ไม่เอาอ่ะโหหมุนจริง โอเค ถูกทำลายไปอีกหนึ่งครับ คือจอผมอะ มันหมุนไปแล้วนะครับ stream อะ เอ้ย ไอเทมถูกทำลายจริง โอ้โห เน็ตกาก เน็ตกาก ตีแตกนะครับ เฮ้ย มาครับ คุณเคนโอก็แยกย้ายนะ โอ้ย โอ้โห เราไม่ลงดีกว่า อันเนี้ย อย่าไปลงเลยคุณผู้ชม ให้คนดูเขามาเห็นถึงความ บวกเก้าว่า เออ ความย่อยยับของเรา เราหนีแล้วครับ เดี๋ยวนายเจอ stream หน้า โอเคครับผมคุณเคน ฝันดีล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอบคุณนะ ขอบคุณมากเลยครับ โอเคครับ ตามนั้นครับคุณผู้ชม เกลี้ยงครับ โอ้ สรุปรอบสอง เราเสียเงิน ไปทั้งหมด เอาจำนวนเงินนะ เดี๋ยวนะ กดยังไงดีวะ เงินที่เสียไปคือ สี่ร้อย เอ็ม นะครับ กับ หินขาว อีก ประมาณ หกร้อย เม็ดนะครับ ไม่ได้อะไรเลยครับ ศูนย์ชิ้นถ้วนนะครับ ก็ สี่ร้อย เอ็ม กับหินอีก หกร้อย กันแตกด้วยนะ ซูพีเรียด้วย หมดครับ เอ้ย กันแตกยังอยู่นะ ใช้ไปอันนึง ก็ ก็ตอนนั้นแหละคุณผู้ชม ตอนแรกมันก็คุ้มแล้วนะ แต่ไปมาไม่คุ้ม มันรอบสองอะไม่คุ้ม แต่รอบแรกอะคุ้มจริงนะครับ ก็ยังไม่รู้ซ้ำว่าคลิปอันที่สองเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนนะไฮไลท์ แต่ว่า อาจจะไปอยู่ในคลิปสั้นก็ได้มั้ง ไม่รู้วะ สมองตัน คิดไม่ออกแล้วตอนนี้ว่าจะเอายังไง แต่เอาเป็นว่ามีแน่ๆแหละ ที่ดีๆอันนึง แต่ที่ไม่ดียังไม่รู้นะครับ โอ้โห ไปต่อไม่ถูกเลยวะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ตูนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นการขอบคุณพี่ตูนแล้วก็เป็นกำลังใจกับ zrc ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคุณผู้ชม ขออภัยเรื่องอินเทอร์เน็ตในวันนี้ด้วย แต่ก็เจอกันฝันดีล่วงหน้าครับผม บ๊ายบาย